มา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  สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมถอยรูบิกชุดใหม่มาอีกแล้วครับ มีเป็นสิบสิบตัวเลยครับว้าววันนี้ผมได้อะไรมาบ้างเรามาดูกันดีกว่า ฮ่าฮ่า Infinity นี่ครับรูบิกชุดใหม่ล่าสุดของผมครับโอ้โห ไอชุดเก่าที่ผมเคยรีวิวไปทั้งหมดแล้วครับขาดแค่ตัวเดียวคืออันนี้ นี่ครับไอ้รูบิกห้าเหลี่ยม12หน้านี่ครับอันนี้คือผมยังเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรระหว่างที่ผมรอฝึกตัวนี้อยู่นะครับนี่ผมถอยรูบิกชุดใหม่มาครับซึ่งชุดเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันแปลกประหลาดมากๆครับซึ่งแน่นอนครับไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวนี้อยู่แล้วครับนี่คือรูบิกยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สามารถเล่นได้จริงๆด้วยนะครับนี่ดูดิใหญ่ มากๆครับใหญ่ความใหญ่เขาคือขนาดนี้เลยนะครับเทียบดูนี่ หนึ่งช่องของเขาเท่ากับรูบิกหนึ่งลูกเล็กธรรมดาโอ้โหโหดมากครับตัวนี้ผมถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วด้วยนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับปวดแขนหมดเลยผม <laughs> แต่ไม่ได้มีเฟี้ยวแค่ตัวนี้นะครับเฟี้ยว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 แปลกประหลาดทุกตัวซึ่งผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่าด้วยนะโอ้โหสุดติ่งครับในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการแกะกล่องให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็ทำวิดีโอไล่ทีละตัวลงไปเลยเจาะลึกไปทีละตัวเลยตัวนี้ลองเล่นหาสูตรลองเล่นหาสูตรลองเล่นหาสูตรอย่างนี้ไปเลยนะครับมาอยากรู้ได้ไหมครับว่าวันนี้ผมได้อะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับเหมือนเดิมครับไปดูคร่าวๆก่อนวันนี้มีอะไรบ้างด้วย โอ้ยอันนี้เขาแถมมาให้ครับซื้อของเขาเยอะเขาได้แถมให้นิดหนึ่งนี่ดูดิครับ ที่สำคัญอยากจะบอกว่าวันนี้เป็นร้านในไทยด้วยนะครับรอไม่นานแล้วก็ราคาดีมากๆด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนสนใจตัวไหนเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับนี่ เรามาไล่แกะดูกันทีละตัวเลยดีกว่านะครับไป ใช่แล้วครับชิ้นแรกครับเป็นรูบิกลายการ์ตูนก็ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับก็คือคล้ายๆตัวก่อนที่ผมเคยรีวิวไปดาบพิฆาตอสูรนะครับไอ้ตัวนี้เป็นลายใหม่เป็นลายโพนี่นะครับเพราะลูกผมชอบมากๆหลักๆเลยคือซื้อให้ลูกได้แต่แหละนะก็ไม่มีอะไรมากอันนี้ธรรมดานะครับแค่โชว์ดูเฉยๆว่าได้มาคงไม่ได้ทำวิดีโอรีวิวอะไรนะครับอ๋อใช่ใช่มีเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นที่ถูกต้องให้หลายๆครั้งที่คนทำแล้วมันจะผิดแบบนี้นี่เห็นไหมหัวหางไม่ตรงกันนี่หัวหางไม่ตรงกัน เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอสอนนะครับว่าเราควรจะต้องเล่นยังไงรูบิกลายการ์ตูนอย่างเงี้ยถึงจะทำให้หน้าหันมาถูกต้องแบบนี้นะครับเราติดตามดูได้นี่ตัวแรกไม่มีอะไรนะครับ ตัวที่2ครับ นี่รูบิกกล้วยครับ หรือจะพูดง่ายคือรูบิกผลไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้มีตัวเดียว ผมมีแอปเปิลมาด้วยเป็นคู่กันกล้วยกับแอปเปิลนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่2ตัวนี้นะ มันมีเยอะมากเลยรูบิกผลไม้เนี่ยมีมะละกอ มีเป็นส้ม มีเป็นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ผมเลือกมา2อันที่ดูแตกต่างกันละกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างแตกต่างจากธรรมดานิดนึง ตรงที่อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ2คูณ2คูณ3นะครับ ก็จะเป็นหมุนแนวนี้หมุนอย่างนี้หมุนหัวหมุนหางได้อย่างนี้ปึ๊บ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 อะไรอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมมันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็มีปัญหาเดี๋ยวผมหาฝึกให้เก่งเดี๋ยวผมมาสอนนะครับรวมถึงอันนี้จริงๆแล้วเหมือนรูบิก3คูณ3เลย มี 9 ช่องเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่ารูปทรงมันไม่เหลี่ยมไง มันเป็นแบบโค้งๆอย่างนี้ ก็อาจจะทำให้ยากขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยดูในวิดีโอที่ผมรีวิวเต็มๆแล้วกันนะครับ วิดีโอนี้โชว์เฉยๆก่อน ต่อไปครับตัวนี้เขาเรียกว่า Wisdom Ball ครับ จะเป็นรูบิกก็ไม่เชิงครับ มันคือลูกบอลที่ซ้อนอยู่ข้างในเดี๋ยวแกะตรงไหนเดี๋ยว โอเค นี่มันจะเป็นลูกบอลที่ซ้อนอยู่ข้างใน แล้วเราก็สามารถแกะเปิดออกมา แล้วก็หาวิธีต่อประกอบเข้าไปแบบเยอะมากหลายชั้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวแกะไงเนี่ย ออกมาสิ มันต้องมีวิธีแกะอยู่เห็นไหมครับ นี่ชั้นที่2แล้ว มีทั้งหมด4ชั้นนะครับ นี่ข้างในสีเหลืองจะมีอีกลูกนึง ซึ่งผมแกะจำไม่ได้แล้วแกะไง นี่มีสีแดงลูกหนึ่งนะครับ Wisdom Ball นะ เราสามารถแกะออกมาได้ทั้งลูกเลยนะ คือเราเอาทั้งลูกแบบยกออกมาได้หมดเลยนะครับ นี่ ซึ่งมันจะยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ความพยายามหน่อยนึงนะ <laughs> ค่อยว่ากันติดแล้ว <laughs> ค่อยว่ากันละกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในวิดีโอเต็มๆนะครับ Wisdom Ball นะ ต่อไปครับ นี่ดูที่รูบิกอะไรมีรูตรงกลางครับ รูตรงกลางก็คือแบบไม่ใช่มีแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ด้านข้างก็เหมือนกันมีรูตรงกลางด้วยเห็นไหมครับ นั่นแปลว่ามันก็จะหายไป 1 2 3 4 5 ตัว เป็นรูบิกที่หายไป 5 ตัวครับ มีแค่กรอบรอบๆตรงนี้ ไม่แน่นะครับ อาจจะมีวิธีเล่นที่แตกต่างกับรูบิกธรรมดาต้องลองนะครับ อันนี้ชื่อว่า Puzzle Cube ลองติดตามดูนะครับ ใครสนใจตัวนี้ ต่อไปครับนี่ก็จะเป็นรูบิกรูปดาวครับ จริงๆผมพยายามมองดูรอบๆนะ ก็เหมือนรูบิก3x3 แต่ก็ไม่เชิงนะครับ มันตรงเนี้ยมันจะมี 9 ตัว ด้านหลังมี 9 ตัว แล้วจะมีช่องตรงกลางที่มีแค่ 3 4 5 6 มีแค่ 6 ครับ นี่มันจะแบบงงๆเล็กน้อยนะครับ ตรงเนี้ยผมว่าจะต้องเป็นอะไรที่หลอกเราที่ยากขึ้นแน่นอนเลยนะครับรอติดตามดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้รูบิกดาวครับ ต่อไปครับไล่มาเลยครับ นี่ดูมีชื่อด้วย Fireball Pill ครับ เป็นรูบิกที่เหมือนเป็นกระสวย เป็นแคปซูลเป็นแบบทรงกลมพูดง่ายๆนะครับไม่ใช่กลมดิมันเป็นเรียกว่าอะไรเหมือนกระบอกกลมๆเขาเรียกอย่างนี้ก็เรียกว่าทรงอะไรเนี่ย <laughs> ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆดูยี่ห้อดีๆนะครับนี่เป็นยี่ห้อนี่ครับเหมือนรถทามิยาเพชรคู่ใช่ไหม นี่ครับมีหลายแบบเลยไฟโบพิว Atomic Cube โซโดคุแฟรี่ซึ่งแน่นอนครับผมจัดมาครบเซตเลยทั้ง3ตัวในวันนี้นะครับนี่เป็นเซตเขาครับ3ตัว แน่นอนครับเดี๋ยวเราเจาะลึกไล่ไปทีละตัวเลยครับไฟโบพิว Atomic Cube และโซโดคุแฟรี่นะครับนี่เราติดตามดูเลยนะมันเป็นซีรีส์เดียวกันเป็นของยี่ห้อเดียวกันชิวบอกนี้นะครับน่าสนใจมากครับเซตนี้รอชมน่าสนใจมากนะครับเซตนี้ปูเสือรอดูได้เลยครับ และแน่นอนครับพระเอกของเราในวันนี้ครับรูบิกยักษ์ครับโอ้โหเต็มจอเกินเดี๋ยวผมถอยหน่อยนึงนะครับมันเต็มเกินไปนี่ครับกับรูบิกยักษ์ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับที่ตัวของผมให้ดูแล้วกันนะครับมาเทียบกับหน้าแล้วกันดูนะ ดูดิใหญ่กว่าหัวผมอีกครับโหดมากโหดมากจริงๆครับเป็นรูบิกที่ใหญ่มากแล้วเวลาเล่นนะครับดูกันไหม ทั้งมือครับไม่ใช่ทั้งมือทั้งแขนใช้สองแขนนี้ในการเล่นครับ โอ้ ตาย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  เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเป็นรูบิกที่ยักษ์ใหญ่เนี่ยผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นมันนะครับนี่ ยังไงรอติดตามดูได้นะครับกับรูบิกยักษ์ที่ใหญ่สุดในโลกที่เล่นได้จริงๆตัวนี้ครับเยี่ยมและทั้งหมดนี้ครับก็คือความปวดหัวชุดใหม่ที่ผมได้รับมาในวันนี้นะครับโอ้ยรอปวดหัวได้ยาวๆเลยครับตอนนี้นี่ผมแทบจะเป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ the master of Rubik แล้วครับ master นี่ไม่ได้เก่งนะครับนักสะสมครับเต็มไปหมดเลยตรงนี้2ชั้นเต็มหมดแล้วครับแล้วก็ชุดใหม่นี่แบบ หัวผมจะระเบิดเลยเนี่ยตอนนี้ครับคือแต่ละตัวมันก็จะมีวิธีเล่นที่แตกต่างกันถามว่าผมจำสูตรได้ไหม no จำไม่ได้หรอกครับส่วนมากก็จะมีคู่มือผมเก็บคู่มือไว้ทุกอันเลยนะครับรูบิกทุกตัวที่ผมเล่นนะครับนี่ เวลาซื้อมาแล้วเขามีคู่มือครับผมเก็บไว้ทั้งหมดเพื่อเก็บไว้ศึกษาอีกทีครับมันไม่มีทางจำได้หรอกครับรูบิกมันเยอะมากครับขนาดรูบิก3x3 ตัวธรรมดาผมยังจำสูตรไม่ได้เลยครับแล้วผมเล่นเยอะแยะมากมายขนาดนี้มันก็ต้องเก็บคู่มือไว้นะครับทิ้งไว้นานๆมันก็ลืมเลยครับรูบิกตัวนี้เล่นยังไงแล้วก็ได้มาหยิบเปิดดูได้นะครับซึ่งพวกนี้แน่นอนเขาน่าจะมีคู่มือมาให้น่าจะนะครับก็ในวิดีโอต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามฝึกเล่นให้ได้แล้วเดี๋ยวจะมาสอนด้วยแล้วกันนะครับแบบตัวเนี้ยมันมีวิธีเล่นยังไงหรือถ้ามีคู่มือก็เดี๋ยวเราทำตามคู่มือไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะพลาดรูบิกทุกตัวที่ผมมาให้ดูในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งนะครับวันนี้ผมขอถามคำถามเดียวเพื่อนๆชอบตัวไหนมากที่สุดครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาดูซิใจตรงกับผมหรือเปล่า ส่วนตัวผมชอบ ชอบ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 นี่ตัวนี้ครับผมรู้สึกว่ามันแปลกประหลาดมากๆครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับโซดุกุแฟมิลี่มองสีมองอะไรมันก็แปลกๆนะครับอันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับนี่เพื่อนๆชอบตัวไหนเขียนคอมเมนต์บอกไว้เลยโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ยนี่ขนาดแค่มองเฉยๆนะเริ่มปวดหัวแล้วผม